ป่าปีนี้มันเมื่อไหร่ทุกปี
ตัวน้อยๆน้อยๆก่อน <laughs> โอ้อัน อันอย่างนั้นไม้ซ้อนก็งามจังวะ มาต้องทุกมื้อบ่เนี่ย
มาก็ลังมือก็มาลังมือก็บ่
แล้วแต่
เร็วเต้
แล้วแต่ว่างบ่ว่าง
<laughs> แล้วแต่ว่าง ว่างก็มา ถึงว่าสินะมันยังสิถึงต้องรอให้หนาวๆจักหน่อย
หนาวจากน้อยเอาเนาะ
ตอนนี้ป่ามันยังบ่ทันยันเลย
แล้วปลามันตัวน้อยตรงนี้ ปลาบ่ค่อยมีปลาตัวใหญ่ หาย ได้ปรากฏบ่
ปรากฏอะที่ทางหน้ามามันได้อยู่อันนี้หันสมัครเป็นปลาขะแยงนะ
แค่ยังน้อยติ
เออขะแยงน้อย
เอ๊ะมันคือไร <laughs> หลายโพด
ปลาขะแยงน้อย
เพิ่นติกเบ็ดกันก็ได้ปลาขะแยงน้อย
ปรากฏก็ปรากฏก็ตัวบ่ใหญ่ตัวนี้
บ่
จะไล่มันก็มี น้ำแห้ง
วังน้ำแห้งๆหั่นได้มาตรงบ่
มาหันได้พอได้อยู่นะ
บ่
เออ
เอาบ่ท่วมเลยทางเนี้ย บ่ท่วมเลยบ่ ทางห้วยโป่งคุณแม่โอ้ท่วมคัก
อยู่ทางพวก อย่างก็ละทางใต้
อันนะน้ำมันมาจากพุ่นเด้
เออมาเลย
มาจากปักดุกหัว ทางปักดุกหัว มาสมทบกับไอ้น้ำห้วยโป่งนะ
อืมทางพวกจะนำเคียนเคียนคอยลงมา
อันนะ
ลงกลมไตพุ่น แปลกๆกับป่าปีนี้อันปกตินั่นก็มี ไปตรงมันได้นะแต่ปีนี้บ่มีป่า ไม่รู้มันจังได
บ่ท่วมสระเขาวะ <laughs> เออ
ว่าซั่นน่ะ เดี๋ยวนี้มันป่าสาเนาะ
เอาอันอยู่ปากดุกนะ ป่าตัวรุ่นเดียวกันเบิดป่านี้นะ ป่านี้นอกจากสา <laughs> ไปเบิ้งมือนั่นน่ะ
บ่โตจะโตเด้เนาะ โอ้ย ตุก
พลานขึ้นจากตัวได้เนาะ
เออบ่บ่ได้จะโตนี่
บ้านของขี้ให้ป่าเนี่ย
น้อยบ่ได้เบิ่งแต่ภาพมันก็บ่
<laughs> บ่คือทางภาคอีสานเนาะ
เออภาคอีสานเขายังหลายอยู่
โอ้ เออทางบ้านเขา
บ้านเฮานี่มันบ่ไหวมันเออมัน ติดคอนโดเขาได้ทางนี้
คอนโดบ่ได้ซอดนะติ
เออมันป่าบ่ทันแท้
<laughs> อันนั้น
ป่าบ่ทันแท้แล้วมัน มาซอดตายเบิดก่อน
นะ โถน้อยๆน้อยๆก็ตายเบิดเว้ย
ตัวใดบ่ตายก็เป็นมันจ้อย
ไข่เคยก็ เสียเบิดเนาะ คันมีไข่อะคันมันมันมันวางไข่อะ รถใหญ่โตเลยนะ จิดือ
เออ
อ้ามันก็สิบ่ลอยนำน้ำมาได้ติ
อายวะ
โอ้ยเนาะ
อาย ตึกเลย
เป็นเงียบๆเนาะ
ปกติมันทางข้างใช่ไหมที่ก้อนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเนี่ย
ปลามาตอดกินขี้หญ้าปะ
มันอายอีหลีกว่าเนาะ
จากบ้านเลยเนี่ยสี่ห้าบาทแล้วบ่
โอ้จากบ้านแล้วเนี่ย
เอาให้มันพอสิบบาทนะ นี่บ่ได้อยากตัวติสิบบาทเนี่ย เฮ้ย
ตึกอีกตรงเนี้ย
พลัน
ต้องเล่นแล้ว
โดดเราบ่
เออ ตึกเล่น
เอาอีกสี่บาท ยกแต่ละเทียได้เป็นโลเป็นโลเป็นอย่างเนาะ
อันไหน
อันเนี้ย <laughs> ให้มันได้เป็นโลเป็นโลเป็นหยังสนอก ยกแต่ละเทีย ฮะ คือสิออกมาทุกมื้อเนาะ
ต้องเฮ็ดงานละ
<laughs> หาปลาอย่างเดียวบ่
กันบ่แม่นกัน
ออกมามื้อใดก็
จะมานี้
ยกเทียละโตสองโตดิ โอ้เจ็ดบาทบ่ได้ปลาจากตัว เพียนขนาด คนตรงกันเลย
ตรงจะหาทางที่กลับบ้าน
<laughs> โอ้พอหันอยู่ พอได้แรงอยู่
น้ำมันยุบลงแล้วมันปาดไปเงียบ
เข้าปลาหญ้าบัดดิเข้าปลาหญ้าบัดดิ
มันน้ำไหลหรือว่ามันควบคุมหรือ
อืม
พอยุบลงก็จุบเลยค่ะ น้ำแห้ง
อืม ได้บ่ แปดบาทบ่ได้ปลาจากตัว <laughs> ตีเบ็ดก็จังว่านั่งเฝ้าซื่อๆเนาะ
ลดทุนเลย
หึ
ลดทุนได้งัดติดต้องเด้
<laughs> ออกกำเพราะเอ้ยออกกำลังกายกล้ามท้องสิ บริหารกล้ามท้อง
คน
กล้ามแขน อ้าวสิบ่เห็นปลาจากตัวติ
บอล ก็ดูมันบอลปกติบอลมัน ดูดีเด้อปลากระเด็น
ปลาสลัด
ปลามันไป ข้าวมันน้ำเน่งกระจุก โอ้เปิดกับยา ได้ จะลอยเลย
บ่
ได้ดอก ไม่ย้อนดอก
แม่นบ่
เออเดี๋ยวก็เข้าบ้านเลย ข้าวดีแล้ว เจ็บแล้ว
เบิดเวลาเข้ามันติ เนี่ยบัตรนี่น่ะสิได้อะ
เห็นปะ
เอาแม่น เนี่ยบอสมาแล้ววะ <laughs> ก็ถือว่าเข้า
ปลา ปลาซิว ปลาซิวมันก็รอดหมดเนาะ
<laughs> ตามใหญ่ดิ
ตามันว่ามันอีต้นปลาซิวเดี๋ยวนี้มันบ่เหลือ
โอ้ย
ได้สิบสิบบาทแล้ว
ยอมยอม
เนาะ
ยอม โอ้ยอย่างน้อยสองสามบาทได้ก็ยังใครดอก เอารุ่นนี้จากสามบาทด้วย <coughs>
มันก็อ่อนลง ตามบ่อนเลย
โอ้บวันมันก็ก็น่าสิลงมาจากตัวเด้ ยกตั้งสิบบาทแล้วเนาะ <laughs>
ไกลติดแล้ว อ๋อเสียบ่ละบ่ได้
มือมันสิบ่ได้
เอาไปเลยน้ำแห้งเลย
มันมันมัน
ลูกธรรมชาติของมัน
เป็นธรรมชาติของมันรู้ช่วงเวลาของมัน
พอน้ำมันแห้งลงเมื่อ ปลามันจะเข้าไปในนั่นเลย
ครับ
เข้าในเถอะในของ เพราะมันน้ำมันท่วมมาทั้งที่เลย
เออ
มีหลอนโยบลงจากจุกแล้ว
ครับ
มันนี่ละ
บ่ตื่นน้ำแล้วบ่
ก็น้ำมาแดงเองบนข้าว
เออห้าวใส่น้ำเดี๋ยว
น้ำมันก็ ปลาคนติดเนี่ยคือกับพวกมีปลาอย่าง
บอนก็บ่บอนน่ะเนาะ
บ่เนี่ยเลย ธรรมชาติของมันแล้วก็ฝนอีกแล้ว ฝนที่ตกนี่ก็จะ ฝนตกมาแล้วเศร้าขึ้นมาแล้วก็ข้าวเลย
ปลาปลาตื้นน้ำฝน <laughs> เอาให้ได้เด้อบัดเนี่ย
บ่ได้
โอ้ยเนาะ
บ่ได้บ่ได้ หาทางเศร้าเลย
โอ้บ่เข้าท่าละ เอา ไป โอ้ยไปรถดำ
จ้องอยู่แล้วมันไม่ได้
ไปรถปลาขยิงน้อย โอ้ยต่อต่อ อึ๊บ โอ้บ่รอให้พอสามบาทเดี๋ยวมันนึงไง ได้สองบาทนึงไง
มันอายกล้องกันเนอะ
<laughs>
มันอยากโต ก็จะอะไรอีกบ่
มันต้องได้อีกนี่ โอ้ยสอง เห็นบ่ล่ะ
ปลาอะไรละอ้าว
ปลาอันปลาเสียมปลาเสียม
อายกล้อง
จังหวะของมัน <laughs> เอาอีกจากสองบาทเนาะ
มันก็ถูกแค่แบบนั้นว่ากันบ่มีปลา
เมน
เลยมัน น้ำมันหล่อนยบเดี๋ยวละมันก็ทำมันเป็น ธรรมชาติของ
สัญชาตญาณของสัตว์น้ำ
เออ ถ้ามันอยู่โตมันก็ออกมา
ครับ มาอีกแล้วปลาขะแยงน้อย เห็นบ่ ขะแยงน้อยบ่
เออ มันน้อย
โอ้ยมันสิมีแต่รุ่นนี้ติเหรอ
เออนี่แหละ
นำสนประทานนำห้องทางเนี้ย
ส่วนที่
ไม่โป้งคุณแม่ ขะแยงโคโพเอ้ยอิหยังก็ขะแยงโคสนุก
ตัวใหญ่อะปะ
อันนะ นำสนประทานนำห้องนำเมียงนำหั่น ซ้ำนี่น่ะ ปีไก่นี่ก็ซ้ำนี่น่ะ
ว่าได้ปักนะ
ปากมือก็เม่นมันเด้อล่ะ ปวดเจ้าขึ้นมาถึงหัวไหล่ฮะ
เดี๋ยวยืด
โอ้เคยเจอเที่ยนึง ตืดโอ้
กดด้วยอันปักอะ
โถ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 
มันตาเป็นตาเป็นอะ เดี๋ยว
แขนนี่ซาเบิดเนาะ มันมีพิษป่าเนี่ย
เขียวคิดว่าเขียวเนื้อเขียวมันนานดีเลยละ
อ่ะมันมีพิษ แต่ว่าพิษมันอาจสิบ่แฮง
อืม ว่ามันมันได้ปักนี่ตกปีเลียดออกแน่
อ่ะนะ
ที่พูดแล้วนะ
พิษมันก็คืออาจสิคือพิษอันตะขาบอย่างเงี้ย
อืม
ตะขาบน้อยอย่างเงี้ย พิษอะ บ่บ่ให้มันปักบ่ยอมให้มันปัก <laughs>
พยายามเลย
เข็ด
เทียบเออเป็นเรียกว่าแบบป่า
เข็ดหลาย
ก็
อืมบ่ถูกใจอีกนะ
มาเป็นได้ ป่ามันคือปีกายนี่ปีกายนี่กระทรวงน้ำมากกันไหนเอาบ่ทัน
เนาะปรากฏเพิ่นก็ว่าได้หลายกันจัง
ปรากฏปลาดุกปลาข้อ
นั่นน่ะ ปีกายนี่โอ้ อันว่าอัน ชลประทานส้มเรานะ
อืม
ตรงน้ำห้องให้นานะ
ได้เบิด
ได้สองรอบสามรอบอ่ะปรากฏอ่ะ
เออได้แค่อันยายต้นยายต้นได้ปลาข้าวตัวนึงจริง
เออ
จากโลแปดโลจากโลยายต้น
โอ้
ก็เป็นสระ
ตัวหามเติบเนาะแปดโลอะ
สั่น ตัวนี้นะ
ขย่งอีกละ
ตัวน้อยจังมั้ง
โอ้ น้อยก็น้อยโหดปากก็ได้ขย่งอ่ะ
ผสมต้น
ดีก็บ่ได้นั่นล่ะ ไปผมไปละทีเนี้ย ขอบคุณหลายๆครับ